ในพิพิธภัณฑ์ตัวเนี้ยครับเรา พูดถึงเรื่องอะไรบ้างฮะในคำว่าธรณีวิทยา
ในพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยานะครับเราก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทางธรณีวิทยานะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับรวมถึงสภาพภูมิอากาศนะครับตอนนี้ไฮไลท์ที่จะนำเสนอนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของหินที่มาจากทวีปแอนตาร์กติกครับหรือขั้วโลกใต้
ขั้วโลกใต้
นะครับเวลาเราเก็บตัวอย่างหินมาแล้วเนี่ยก็จะเอาหินมาตัดเป็นแผ่นบางๆนะครับแล้วก็ส่องดูในกล้องจุลทรรศน์เราก็จะเห็นลักษณะของ
ครับ
การกระจายตัวของแร่หรือรูปร่างของฟอสซิล
อ๋อ
แล้วเราก็ทำการดูสภาพของเกาะพระทอง แล้วก็หาตำแหน่งที่ควรจะขุด หาตะกอนสึนามิ ซึ่งเราก็ได้พบว่า เห็นเป็นชั้นแบบขนมชั้นแบบนี้
วันนี้นะคุณผู้ชมเราเข้ามาอยู่กันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่อาคารภาควิชาธรณีวิทยานะครับก็ถ้าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะ สามย่านมิตรทาวน์เข้าประตูบัญชีมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ซ้ายมือนะฮะจะเห็นไดโนเสาร์สองฝั่งเลยนะครับถือว่าถึงแล้วแล้ววันนี้นะฮะ Mouth at Muse กับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปดูว่าในภาควิชาธรณีวิทยาเนี่ยเขามีพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาจะเป็นยังไงนะฮะจะน่าสนใจแค่ไหนตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก็นี่คืออาจารย์อู๋นะครับที่เรานะครับได้ติดต่ออาจารย์ไว้ล่วงหน้าว่า วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของภาควิชาธรณีวิทยานะครับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยวให้อาจารย์อู๋แนะนำตัวคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับผมอาจารย์สุคนธ์เมธ จิตรมหันตกุลนะครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาธรณีวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับก็เดี๋ยวเราให้อาจารย์พา ดูกันสักหน่อยดีกว่าว่า ในนิทรรศการเนี้ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์
โอเคเชิญครับ
พิพิธภัณฑ์เนี้ยนะครับ เปิดมานานยังฮะเพราะว่า ไม่เคยผมก็ไม่เคยมานี่ก็คือเป็นการมาครั้งแรกเลย
พิพิธภัณฑ์นี้ก็เปิดมา น่าจะ 4-5 ปีแล้วนะครับแต่ว่าก็จะหยุดไปในช่วงโควิดนะครับ
4-5 ปีแล้วนะครับในพิพิธภัณฑ์ตัวเนี้ยครับเรา พูดถึงเรื่องอะไรบ้างฮะในคำว่าธรณีวิทยาถ้าพูดถึงคนทั่วไปก็อาจจะไม่รู้จักคำนี้สักเท่าไหร่ครับ
ในพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยานะครับเราก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทางธรณีวิทยานะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับรวมถึงสภาพภูมิอากาศนะครับและรวมถึงนะครับ แง่ของการสำรวจทรัพยากรนะครับก็จะมีตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการสำรวจของทรัพยากรธรณีนะครับ
ครับก็โซนแรกนี้เป็นโซนของอะไรครับอาจารย์
ในห้องที่พวกเราอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นห้องแสดงความรู้เกี่ยวกับ เปลือกโลกแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกซึ่งจะประกอบไปด้วยกระบวนการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกและการเกิดรอยเลื่อนนะครับอย่างตัวอย่างที่พวกเราเห็นทางด้านขวามือของผมนี้นะก็จะเป็นตัวอย่างของหินที่ถูก
ครับ
กระทำโดยแรงภายในเปลือกโลกทำให้ชั้นหินที่พวกเราเห็นเนี่ยเกิดการโค้งงอ
ครับ ก็คือเป็นการที่โดน แรงดันทำให้หินมันเกิดการฟอร์มตัว
ครับ ใช่ครับจากหินที่พวกเราคุ้นเคยมันแข็งมากๆนะครับแต่ว่าการที่หินที่แข็งเนี่ยถูก
ครับ
ทำให้เกิดการบิดงอได้แสดงว่าแรงที่เกิดขึ้นภายในเปลือกโลกต้องมหาศาลมากๆและต้องใช้ระยะเวลาหลายล้านปีที่จะทำให้เกิดโครงสร้างแบบนี้ได้
อืม อืม ครับการศึกษาหินก็เป็นส่วนหนึ่งของ งานของนักธรณีวิทยา
ใช่ครับนักธรณีวิทยาก็จะดูว่าการเปลี่ยนแปลงของหินเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
อืม
นะครับซึ่งจะแปลความหมายย้อนไปถึงในอดีตว่ากระบวนการของเปลือกโลกในอดีต
ครับ
สภาพจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะถึงปัจจุบัน
ครับนอกจากนั้นแล้วนักธรณีวิทยาศึกษาอะไรครับอาจารย์
ก็จะมีของฟอสซิลนะครับซึ่งเราก็จะไปดูในห้องต่อไปนะครับจะเป็นข้อมูลของฟอสซิล
อืม อ่ะ ครับผม
นะครับ
โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากจริง
อันนี้คือตัวอย่างบางส่วนที่พวกเราเห็นนะครับที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเป็นตัวอย่างฟอสซิลที่เก็บมาจากสถานที่ต่างๆของประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ
ๆครับ อืม
ซึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจก็จะมีหลายตัวนะครับแต่ที่อยากจะแนะนำก็คือตัวอย่างที่พวกเราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟอสซิลขนาดเล็กนะครับชื่อว่าคชสารนะครับหรือ
คดข้าวสาร หรือภาษาอังกฤษคือฟูซูลินิต
ครับตัวอย่างตัวนี้นะครับเก็บมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
นะครับทีนี้ตัวอย่างฟอสซิลชนิดเดียวกันนะครับเราก็พบที่จังหวัดสระบุรีด้วยอย่างตัวอย่างก้อนนี้นะครับอยู่ในหินปูนนะครับ
อืม
ทีนี้หน้าตาคล้ายกันแต่ อายุการเกิดก็จะแตกต่างกันนั่นบ่งบอกว่าใน2สถานที่นี้ของประเทศไทยเนี่ยอาจมีสภาพแวดล้อมคล้ายกันประเทศไทยเราประกอบไปด้วย2แผ่นดินที่มาเชื่อมต่อกัน
อืมอืมการที่เรา
นะครับ
ค้นพบซากดึกดำบรรพ์ก็สามารถเอามาใช้เพื่อ วิเคราะห์เรื่องราวการกำเนิดของแผ่นดินอะไรอย่างนี้ก็ได้ถูกต้องใช่ไหมฮะนอกจากการแปรสันฐานของหินการใช้ซากดึกดำบรรพ์ก็ช่วยได้ถูกต้องไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ข้อดีของการศึกษาซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลเนี่ยก็จะทำให้เรา
อืม
เข้าใจถึงสภาพแวดล้อม ในอดีตนะครับ
อืม
แล้วก็ ฟอสซิลบางชนิดสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับอายุได้เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลำดับเหตุการณ์ประวัติของเปลือกโลกนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
พวกฟอสซิลพวกนี้เรามักจะเจอในหินอะไรฮะ
ชนิดหินที่สามารถจะพบฟอสซิลได้คือเราเรียกรวมๆว่าเป็นหินตะกอน
ครับ หินตะกอน
ครับหินตะกอนก็คือหินที่เกิดจากการสะสมตัวของ เศษวัสดุต่างๆในพื้นที่เราเรียกว่าแอ่ง
อืม ครับเข้าใจนะฮะก็คือ ไม่ใช่ว่าเราไปหาจากอยากดูฟอสซิลไปหาใน หินอัคนีก็อาจจะไม่เจอ
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็ต้องไปดูในส่วนของหินตะกอน
ใช่ใช่ครับ
แต่เอาพูดตรงๆนะถ้าเกิด เป็นเราแบบไม่รู้เรื่องนะหินอันเนี้ย <laughs> ไม่รู้นะว่ามีอะไรอยู่อาจจะเป็นนึกว่าเด็กไหนมาซนมาขุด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 เป็นเส้นๆ
ใช่ ครับ ใช่
ครับแล้วทีนี้เวลาไปสำรวจ ใช้อะไรกันบ้างอาจารย์
โอเคครับอย่างตัวอย่างฟอสซิลที่พวกเราเห็นเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่าบางทีอาจจะจัดจำแนกชนิดยากนะครับก็จะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูในโซนต่อไปนะครับจะเป็นโซนที่แสดงอุปกรณ์การศึกษาข้อมูลหินนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์ในอดีตนะครับก็จะเห็นหลักๆเลยที่น่าจะคุ้นเคยคือกล้องจุลทรรศน์นะครับถามว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยเราใช้ดูหินภายใต้
ครับ
เวลาเราเก็บตัวอย่างหินมาแล้วเนี่ยก็จะเอาหินมาตัดเป็นแผ่นบางๆนะครับแล้วก็ส่องดูในกล้องจุลทรรศน์เราก็จะเห็นลักษณะของ
ครับ
การกระจายตัวของแร่หรือรูปร่างของฟอสซิล
อ๋อ
นะครับ
กล้องจุลทรรศน์นึกว่าเอามาส่องปกติเขาส่องเซลล์ส่องสัตว์อะไรกันงี้หินก็ต้องใช้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับหินก็ใช้เหมือนกันครับเพราะบางทีเนี่ยแร่มันมีขนาดเล็กมากๆนะครับการที่เราดูผ่านกล้องจุลทรรศน์ก็จะทำให้เห็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงของแร่แล้วก็การเปลี่ยนแปลงแสงและสีภายในตัวแร่เองเพื่อจำแนกชนิดแล้วก็
อืม อืม
จัดหมวดหมู่ของหิน
ครับแล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเราตัดหินเป็นแผ่นบางเรา
นะครับ
ตัดยังไงครับอาจารย์
เราก็จะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องอยู่ในห้องตัดหินนะครับมีแผ่นเหล็กที่สามารถที่จะตัดหินออกมาเป็นชิ้นๆได้แล้วหลังจากนั้นนะหินที่เป็นก้อนเล็กๆเนี่ยเราก็จะมาทำการฝน
อื ม ครับ
แล้วก็ติดอยู่กับตัวแผ่นกระจก
สไลด์ครับ
นะครับแล้วก็แผ่นกระจกเนี่ยเราฝนจนกระทั่งมันบางมากๆนะครับเสร็จแล้วเราถึงจะส่องในกล้องจุลทรรศน์ได้
อืม อาจารย์ครับเห็นตัวอย่างเนี่ยฟอสซิลนี้ที่นี่เราจัดการตัวอย่างยังไงเรียกว่าดูแลมีการดูแลยังไงบ้างฮะ
ครับ
สำหรับพวกหิน ที่เป็นหินข้างนอกนะฮะที่เราดูเมื่อกี้แล้วก็หินที่เป็นฟอสซิลมีการดูแลอะไรยังไงบ้างฮะ
ครับ โดยส่วนใหญ่ตัวอย่างหินแล้วก็ฟอสซิลจะเป็นตัวอย่างหินที่ค่อนข้างที่จะ ย่อยสลายได้ยากเพราะฉะนั้นการดูแลก็อาจจะไม่ต้องมีความพิถีพิถันมากเท่าไหร่นะครับหลายๆตัวอย่างแล้วก็จัดแสดงตามปกติ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่จะต้องระวังนิดนึงคือพยายามอย่าให้ผู้เยี่ยมชมได้สัมผัสมากเท่าไหร่เพราะว่าบางตัวอย่างเนี่ยก็
อืม
อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยบางทีอาจจะหล่นหรือตกลงมาได้นะครับ
อืมที่น่าเป็นห่วงก็คือการแตกหักแล้วก็การ
ใช่ครับ
หายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อืม
อย่างเราคือเราห่วงเรื่องความปลอดภัยบางทีเด็กหยิบลงมาเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าหล่น
อ๋อใช่ครับเพราะว่าอย่าง
ตกอาจจะบาดเจ็บ
แอมโมไนต์
ใช่
อันอย่างนี้แล้วก็ตกใส่ขาก็เป็นเรื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ครับทีนี้อาจารย์อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
เห็นตัวอย่างมากมายแล้ว ในเนี้ยอะไรที่เป็นชิ้นไฮไลท์
ตอนนี้ไฮไลท์ที่จะนำเสนอนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับ ตัวที่จะแนะนำเป็นอันดับแรกนะครับก็เดี๋ยวจะมีผู้ที่ไปเก็บตัวอย่างจริงๆมานำเสนอให้เลยนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของหินที่มาจากทวีปแอนตาร์กติกครับหรือขั้วโลกใต้
ครับผม อืมขั้วโลกใต้ก็คือคนที่ไปเก็บจริงๆจะมาเล่าให้ฟังวันนี้เลย
นะครับ ใช่เดี๋ยวคนนี้ไปเก็บจริงๆจะมาเล่าให้ฟังและนำเสนอให้เห็นถึงความสำคัญนะครับ
ครับโอเคครับ
เชิญเลยนะครับทางด้านนี้
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์อู๋เขาส่งมาเขาบอกว่ามีคนที่เก็บหิน จากขั้วโลกใต้มาใช่อาจารย์ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะรบกวนอาจารย์แนะนำตัวกับกล้องสักนิดนึงฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฐาสิณีเจริญฐิติรัตน์ค่ะ เป็นอาจารย์ภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับหรือว่าอาจารย์ตุ๊กนั่นเองใช่ไหมฮะใช่ที่นี่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์อู๋บอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
ค่ะ ชิ้นนี้มี2ชิ้นนะคะชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นหินตะกอนซึ่งหินตะกอนเนี่ยจะมีซาก
ครับ ครับ
ฟอสซิลอยู่นะคะเป็นฟอสซิลประเภทเฟิร์น
อืม ครับ
เป็นใบแล้วก็มีก้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นหินอัคนีค่ะ
นี่ที่นี่
หินอัคนีค่ะ พวกนี้จะเป็นประเภท หินบะซอลต์นะคะซึ่งเป็นหินอัคนี
ครับ
ที่เก็บมาจาก ทวีปแอนตาร์กติกา
คืออาจารย์ไปมา
ใช่
นานนะครับอาจารย์
ไปมาเมื่อปี 60 ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราไปเก็บข้อมูลมา
ครับแล้วอย่างนี้แสดงว่า ขั้วโลกใต้มีเฟิร์นใช่ไหมอาจารย์
คือมันเป็นตัวบอกเราว่า ความเป็นมาของขั้วโลกใต้เนี่ยปัจจุบันเราเห็นว่าขั้วโลกใต้จะมีแต่น้ำแข็งปกคลุมไปหมดเลยเป็นทวีปที่เย็นที่สุด
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
นะคะไม่มีมนุษย์อยู่แล้วก็พอเราไปเจอหินตะกอนที่มีฟอสซิลเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าในอดีตขั้วโลกใต้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เย็นเหมือนปัจจุบัน
อาจจะอุ่นกว่านี้
มันอาจจะอุ่นกว่านี้เพราะว่า
ครับ
มันมีฟอสซิลใบไม้
อืม
อยู่
ครับ
นะแต่ปัจจุบันเนี่ยขั้วโลกใต้ไม่มีต้นไม้นะคะ
อืมเป็นน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่เพราะมันเป็นน้ำแข็งแต่ในอดีตเนี่ยมันอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่อบอุ่นแล้วมีใบไม้เกิดขึ้นมีต้นไม้หลังจากนั้นไอ้พวกต้นไม้ก็จะถูก ทับถมตายทับถมกัน
ครับผม
ก่อนที่ขั้วโลกใต้จะ
หนาวแบบขั้วโลก
เคลื่อนตัวใช่
อืม
ก่อนที่จะหนาวเหมือนตอนนี้ค่ะ
หนาวหนาวมากนะครับอาจารย์
หนาวมากค่ะแล้วก็เป็นอย่างที่บอกเป็นทวีปที่หนาวที่สุดด้วยในเย็นที่สุดใน
แล้วก็ ทั้งหนาวทั้งลมแรงด้วยใช่ไหมอาจารย์อืมแสดงว่าข้างขั้วโลกใต้มีภูเขาไฟด้วยไหมครับเพราะว่านี่คือหินอัคนี
ใช่ อันนี้ก็คือใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานถึงการเคลื่อนตัวน่าจะเป็นลักษณะการเกิดการเคลื่อนตัวในขณะที่พื้นแอนตาร์กติกเนี่ยค่ะเขาเคลื่อนตัวมาอยู่ทางใต้
ครับ อืม
นะคะก็อาจจะมีการมุดตัวกันของเปลือกโลกมีการชนกันมีเหตุทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิดทำให้เราได้เห็นหินภูเขาไฟในบริเวณขั้วโลกใต้
อืม ครับแสดงว่าสองชิ้นนี้ก็คือเป็นชิ้นที่ทำให้เรารู้ว่าขั้วโลกใต้เนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างปัจจุบันนี้มาก่อนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะอืมถือว่าเป็นไฮไลท์จริงๆใครที่มาเที่ยวชมก็ลองมาดูต้องมาดูต้องมาดูแต่แสดงอยู่ปกติใช่ไหมอาจารย์
ในอดีตใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อโอเคครับนอกจากนั้นแล้วนอกจากสองชิ้นนี้แล้วผมเห็นข้างหลังนี้ยังมีหินอะไรเต็มไปหมดเลยอาจารย์พอจะเล่าได้ไหมครับว่าโซนนี้คือโซนอะไรครับผม
อ๋อค่ะเอาเริ่มแรกจากตรงนี้ก่อนนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะจะเป็นตัวอย่างของหินตะกอนนะคะซึ่งเวลาเราจะศึกษาหินตะกอนเนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็นหินตะกอนมันก็จะต้องเป็นตะกอนมาก่อนอย่างเช่นเม็ดทรายเม็ดกรวดนะคะมันก็จะมีเรื่องของการคัดขนาดนะว่าขนาดไหนที่เราถึงจะเรียกว่าดินเหนียวขนาดไหนที่เราถึงจะเรียกว่าเป็นเม็ดทราย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม
ขนาดไหนที่เราถึงจะเรียกว่าเป็นเม็ดกรวดทีนี้
ครับ
พวกเม็ดตะกอนเหล่านี้ค่ะเวลามันกลายเป็นหินมันก็ยังคงความเป็น
ตัวมันเอง
ตัวมันเองอยู่นั้นถ้าเป็นกรวดเวลากลายเป็นหินก็จะเป็นหินกรวดมนถ้าเป็นเม็ดทรายเวลากลายเป็นหินก็จะเป็นหินทรายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะทำให้นักเรียนเราได้เข้าใจ
อ๋อ หินกรวด หินทรายอ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ อ๋อทีนี้เราดูหินเราก็รู้ที่มาได้ว่าแต่ก่อนมันเคยเป็น
ค่ะ ใช่
ตะกอนแบบไหนตะกอนดินเหนีย่วหรือว่าตะกอนดินทรายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอาจารย์อ๋อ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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
ใช ใช่ ใช่ ทีนี้ประโยชน์มันคืออะไรคะประโยชน์มันก็คือเวลาที่เราจะหาทรัพยากรธรรมชาตินะ
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่าทรัพยากรธรรมชาติแต่ละชนิดเนี่ยชอบอยู่ในหินแบบไหนหรือหินตัวนั้นมีการสะสมตัวที่กว้างไกลขนาดไหนนะ
อืม ครับ
เราก็จะคาดเดาได้แล้วก็หาได้ถูกต้องค่ะ
อืม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับถามหนึ่งครับว่า เราเก็บตัวอย่างมาแบบเยอะแยะขนาดเนี้ย คนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาจะได้รับอะไรกลับบ้านบ้าง
เวลามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยานะคะสิ่งหนึ่งที่คนที่มาจะต้องคาดหวังเลยก็คือต้องเจอหินและแร่ที่สวยงามค่ะ
ครับผม ครับ
อย่างน้อยเนี่ยเวลาที่ ผู้ชมมาชมพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยเขาก็จะเข้าใจถึง ข้อมูลต่างๆที่เราจัดแสดงอันดับที่หนึ่งนะคะแล้วก็เข้าใจว่าความสวยงามทางธรรมชาติที่ไร้การตกแต่งนั้นมันเป็นอย่างไรนะอย่างกรณีของแร่เนี่ยค่ะที่เราเห็นเนี่ยจะมีสีสันที่สวยงามอันนี้คือโดยธรรมชาติของเขา
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะแร่บางชนิดอาจจะต้องการ การเจียระไนเพื่อทำให้เกิดความเด่นขึ้นมานะคะเขาก็จะเข้าใจถึงธรรมชาติแล้วก็บางครั้งเวลาเขาไปเจอเขาก็จะรู้
ครับ
<laughs> อย่างน้อยแยกได้ว่าอันไหนของจริงหรือของเทียมนะคะ
อืม ใช่ครับ นอกจาก ความสวยงามของหินแล้วมันไม่ได้มีว่าต้องเป็นแบบเรียกว่านะครับอัญมณีอย่างเดียว
ค่ะ
ได้เห็นตั้งแต่ที่อาจารย์อู๋เล่ามาตอนแรกคือเห็นโพก็เป็นความสวยงามอย่างหนึ่ง
ใช่
ได้เห็น ซากบรรพชีวินซากดึกดำบรรพ์ครับก็เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
พอมาเห็นอย่างที่อาจารย์เล่าได้เห็นการถือกำเนิดของ เรื่องราวก็เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่ง อีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์คิดอะไรอยู่ตอนนั้นทำไมถึงอยู่ดีๆมาชอบดูหินดูดิน เราจะกลายมาเป็นนักธรณีวิทยาอย่างปัจจุบันนี้ฮะ
อ๋อ เหตุผลว่าทำไมถึงมาเป็นนักธรณีวิทยาใช่ไหมคะ
ใช่
คือสมัยที่ เราเด็กๆเนี่ยธรณีวิทยาอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนรู้แพร่หลายนะคะทีเนี้ยพอได้เข้ามาเรียนเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่า
ครับ
สิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้ตามเขาป่าเขาลำเนาไพรได้ไปเจอหินไปเจอแร่ไปเจอสิ่งต่างๆทางธรรมชาติเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ไปอ่านหนังสือที่ธรรมชาติได้บันทึกเอาไว้ให้สำหรับนักธรณี
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้นักธรณีเนี่ยได้เล่าเรื่องราวต่างๆของโลกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะให้คนทั่วไปได้ฟัง
อืมเข้าใจแล้วครับ
เพราะว่าการบันทึกทางธรรมชาติเนี่ยมันเหนือเกินกว่าช่วงชีวิตของมนุษย์จะบันทึกได้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ ปรากฏการณ์เหตุการณ์หรือแม้แต่ภัยพิบัติเนี่ยค่ะก็คือมาจากการศึกษาธรณีวิทยานะพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นความเด่นนะมัน
อืม
ธรณีวิทยาในแต่ละพื้นที่มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของมันทำให้เราได้ค้นคว้าอยู่ตลอดเวลา
อืม
อันนี้ก็คือสิ่ง ที่ทำให้อยากมาเรียนนะคะ
จริงๆถ้าจากที่อาจารย์เล่ามาเมื่อสักครู่นักธรณีวิทยาก็เหมือน นักเล่านิทาน
ใช่
โดยที่มีหนังสือเป็นแผ่นหิน
ใช่ค่ะและฟอสซิล
และ ใช่แล้วก็อ่านและได้เล่าให้กับ ผู้
ใช่
ประชาชนทั่วไปได้รับทราบว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นในอดีตนะฮะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
น้องๆหนูๆหรือใครหรือผู้ชมคนไหนที่แบบสนใจคิดว่าเออทางเนี้ยมันเป็นแบบทางของเราอยากเป็นนักธรณีวิทยาอาจจะเริ่มต้นด้วยการลองมาเที่ยวที่นี่ก่อนก็ได้ แล้วก็อาจจะได้มาเจอกับอาจารย์หรือว่าใครเนี่ยแล้วต้องได้ลองพูดคุยสร้างแรงบันดาลใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆก็จะพยายามอยากที่จะหาตัวตนเรียกว่าหาความชอบให้เจอแล้วก็จะได้มุ่งพัฒนาต่อไปเมื่อกี้อีกเรื่องหนึ่งฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เห็นท่านบอกว่า นอกจากสิ่งมีชีวิตอะไรแล้ว ใน ธรณีวิทยาก็สามารถดูเรื่องภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในอดีตได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ค่ะได้ค่ะ
มีตอนนี้มันมีโชว์ไหมฮะ
เรามีตัวอย่างค่ะเรามีงานวิจัยของคณาจารย์ของภาควิชาเรานะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี
ครับ
2547
ครับแต่อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับภัยพิบัติที่อาจารย์เล่าให้ฟังใช่ไหมฮะ
ค่ะทุกคนคงเคยได้ยินนะคะอาจจะทันในเหตุการณ์เรา
อ่าทันอยู่ครับ <laughs> 47
2547 นะคะที่เราเกิดสึนามิที่ทางตะวันตก ของประเทศนะทางภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะใช่ทีนี้ตอนที่เกิดสึนามิทุกคนจะแตกตื่นว่าคิดว่ามันคืออะไรนะคะแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ย
อ่าครับ แถวพังงาภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ
ภาควิชาธรณีวิทยาเราโดยหัวหน้าภาคคนก่อนอาจารย์วิโรจน์ดาวฤกษ์นะก็ให้จัดทีม
ครับ
คณาจารย์นะทำวิจัยเกี่ยวกับสึนามิปัจจุบันนะคะทีนี้ เวลาที่เกิดสึนามิปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่มากที่กระทบกับมนุษย์นะคะ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยมีเรื่องของงานวิจัยต่อจากการ ทำข้อมูลตรงนั้นเช่นเราลงไปเก็บตะกอนสึนามินะคะอันนี้
ครับ
มันจะเป็นเรื่องของการช่วยทางด้านวิศวกรรมเพราะว่าเราจะดูทิศทางของการเข้ามาของสึนามิดูความรุนแรงดูเรื่องของสาเหตุว่าทำไมบางที่ถึงเกิดเหตุการณ์ที่ คือเสียหายหนักบางที่กลับไม่เสียหายเลยนะคะอันนี้ลักษณะทางธรณีสันฐานวิทยาของท้องทะเลเนี่ยจะเป็นตัวอธิบาย
มากกว่าใช่ไหมครับ อ่าครับ อืม
ทีนี้พอเราได้ข้อมูลทำวิจัยในส่วนนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็คิดถึง ว่าอ้าวแล้วในอดีตล่ะมันเคยมีมาไหมเพราะว่านักธรณีวิทยาทุกคนจะถูกฝังชิปว่าเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดในปัจจุบันมันจะต้องเคยเกิดขึ้นในอดีตมาก่อน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นว่ามันมีสึนามิในปี
ครับ
2547 เราก็คิดย้อนกลับไปว่าอะแล้วในอดีตอ่ะมันเคยเกิดไหมมันเคยเกิดเมื่อไหร่
อาจารย์ครับขอถามหนึ่งทำไมนักธรณีวิทยาถึงฝังชิปไว้ว่ามันต้องเคยเกิดขึ้น มาก่อนหรือว่าเพราะว่านักธรณีวิทยาเขาดู เรื่องราวมาเป็นร้อยล้านปียังไงก็ต้องเกิดใช่ไหมฮะประมาณนี้
ค่ะเพราะว่า โดยสภาพที่ตั้งตำแหน่งแล้วก็เรื่องของแนวการชนกันของแผ่นเปลือกโลกมันก็จะอยู่ตรงนั้นในเราทราบใช่ไหมคะว่าสาเหตุมันเกิดจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกใน
ครับ ครับ อ่าครับ
ฝั่งอันดามันใช่ไหมคะกี่ร้อยล้านปีก่อนมันก็อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะที่เกิดเมื่อปี 2547 น่ะ ที่เราได้รับรู้มนุษย์ได้รับรู้เนี่ย
ครับ น่าจะเกิดขึ้นมาก่อน
มันจะต้องมีการบันทึกของโลกเอาไว้ในอดีตด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วเคยเกิดมาก่อนมันเป็นธรรมชาตินะคะ
อืมก็คือเกิด
เวลาเรามีพายุ
มีไซเคิลของมันอ่า
ใช่มันจะมีไซเคิลของมันเวลาเรามีพายุมันก็อาจจะมาทุกๆปีใช่ไหม
แล้วสรุปว่าเจอไหมอาจารย์
เจอค่ะก่อนที่เราจะไปดูสึนามิในอดีตเนี่ยเราก็ต้องศึกษาสภาพพื้นที่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ทางภาคใต้เนี่ยเป็นบริเวณที่มีการทำเหมืองดีบุกมาในอดีตเพราะฉะนั้นเราต้องหาพื้นที่ที่ไม่มีการรบกวนจากการขุดเหมืองดีบุกโดยมนุษย์แล้วเราก็ไปเจอที่เกาะพระทอง
ครับ ดีบุ ครับ ครับครับ
แล้วเราก็ทำการดูสภาพของเกาะพระทองแล้วก็หาตำแหน่งที่ควรจะขุด หาตะกอนสึนามิซึ่งเราก็ได้พบว่า
ครับ
เห็นเป็นชั้นแบบขนมชั้นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็พบว่าเทาเนี่ยค่ะคือชั้นที่เป็นตะกอนทรายสึนามิส่วนชั้นดำๆเนี่ยเป็นชั้นที่เคยมีหญ้าอยู่ก่อนมีต้นหญ้าต้นไม้เนี่ยพอมัน
ขนมชั้น เป็นสี ก่อน อ๋อ มันก็ดูผิดปกติแล้วที่ว่าพวกต้นหญ้าไปอยู่ใต้ทรายใช่ไหมฮะนั่นก็คือเกิดจาก
ใช่ ใช่ ใช่
สึนามิมาซัด
ใช่ใช่ค่ะใช่
ตะกอนทรายเข้ามาทับ
แต่ทีเนี้ย
แล้วที่มันเป็นชั้นๆก็แปลว่า
มันมีหลายครั้งเลยค่ะอย่างกรณีอันนี้เป็นตัวที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูว่าตัวนี้เป็นต้นหญ้าที่มันขึ้นหลังจากที่สึนามิ
อ๋อ ปัจจุบัน
2004 เข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
นะคะพอกระเถิบมานะคะก็จะมีชั้นดินอันนี้ชั้นทรายนะคะอาจจะไม่ชัดชั้นทรายสึนามิ 2004 2547 แล้วก็ชั้นดินแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชั้นทรายอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีชั้นดินชั้นทราย
อืม ทรายบางๆครับ ครับ
จริงๆแล้วนะคะถ้า เราดูเนี่ยจะพบว่ามันจะมีชั้นทรายอยู่3ชั้นเลย
ครับแสดงว่า
นะคะ
อย่างน้อยๆนะก็เคยเกิดมาแล้ว3 ครั้งใช่ไหมอาจารย์ประมาณนั้น
ใช่อันนี้เป็นการคาดเดานะคะทีนี้พอเราหาตัวอย่างนะเราพบว่าในตะกอนชั้น
คาดการณ์ครับ
B เนี่ยค่ะตัวเนี้ยก็จะมีพวกหลักฐานที่เราจะบอกเรื่องของอายุการเข้ามาของสึนามิ
อืม
แล้วเราก็มีการทำวิจัยเทียบเคียงกับพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเช่นนักวิจัยกับอินโดนีเซียเขาก็มีการทำวิจัยในรูปแบบเดียวกันแล้วก็พบว่าอายุที่ได้
ครับ
มันมีความใกล้เคียงกันเราก็เลยคิดว่าสึนามิที่อย่างน้อยนะที่เกิดหลังจากปี 2547 ก็คือย้อนกลับไป600
ครับ ย้อนกลับไปได้
ปี
600 ปีที่แล้วยุค
ที่แล้วสมัยอยุธยา นะที่แต่ตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเครื่องมือสื่อสารหรือว่าชุมชนที่ใหญ่โตเหมือนปัจจุบันนะคะแล้วก็ใช่ไม่ได้มีการบันทึกแต่ธรรมชาติมันบันทึกไว้ให้เรา
อืม ครับ อาจจะไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ด้วย อืม
อันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยชิ้น
เท่มากเลยอาจารย์
ที่เป็น masterpiece ตัวหนึ่งของภาควิชานะคะแล้วก็ได้มีการตีพิมพ์ในนิตยสารเนเจอร์ค่ะ
อืม ขึ้นหน้าปกเลยครับอาจารย์ สุดยอดเลยฮะเท่มาก
เป็นภาพนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมอย่างที่บอกก็คือ นักเล่า
นักเล่า
นิทาน <laughs> เนี่ยแต่ว่าหนังสือของอาจารย์เขาอยู่ใต้ดินลงไปแค่นั้นเองครับสำหรับผู้ชมนะครับให้อาจารย์อูอธิบายแล้วกันว่าถ้าผู้ชมอยากมาเที่ยวที่แห่งนี้ครับต้องติดต่ออะไรล่วงหน้าหรือยังไงบ้างครับเปิดให้บริการวันไหนบ้างครับ
ค่ะ
ครับพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงนะครับจนถึง 4 โมงเย็นนะครับขอแนะนำว่าให้ก่อนที่จะมาเยี่ยมชมแนะนำให้ติดต่อทางห้องธุรการของภาควิชานะครับ ก่อนล่วงหน้าเพราะว่าเราจะได้ จัดเตรียมนะครับวิทยากรช่วยบรรยายนะครับให้ความรู้นะครับ หรือว่าถ้าไม่สามารถติดต่อมาก่อนก็สามารถที่จะเข้ามา เลยได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีคนที่จะบรรยายให้ความรู้นะครับ
อืม ใช่แต่ถ้ามาเองก็ผมแนะนำว่าติดต่อดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
จะได้มีใครมาเล่าให้เราฟังให้มาดูเองแล้วเราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับก็มีช่องทางอื่นมีเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Facebook อะไรอย่างนี้มีไหมของภาควิชา
สามารถติดต่อภาควิชาได้ทางเว็บไซต์ของภาควิชานะครับ www.geo.csc.chula.ac.th นะครับหรือทาง
อืม ครับ
Facebook Page ของภาควิชานะครับพิมพ์คำว่า Geology จุฬานะครับก็จะพบกับข้อมูลการติดต่อนะครับ
Geology
ค่ะ
ครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้กันมาพอสมควรแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนเดี๋ยวตามผมมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ